สำหรับการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีการซ่อมแซมอยู่ 4 วิธี นักเรียนพอจำได้บ้างไหมคะว่ามีวิธีอะไรบ้าง และวิธีที่นิยมที่สุดคือวิธีอะไร วิธีที่ 1 ก็คือการซ่อมแซมเสื้อผ้าโดยการสอยซ่อนด้ายนะคะ วิธีที่ 2 การสอยฟันปลานะคะ วิธีที่ 3 การสอยพันริมนะคะ และวิธีที่ 4 นะคะ ก็คือการสอยหลบหลังคานะคะ แต่ใน4วิธีนี้นะคะก็ที่นิยมใช้มากที่สุดนะคะ ก็คือการสอยซ่อนด้ายนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เรามารู้จักกับอุปกรณ์ในการสอยซ่อนด้ายกันเลยนะคะ อย่างที่1นะคะก็คือ เข็มมือนั่นเองค่ะ เราจะใช้เข็มเบอร์ 8 นะคะ จะเหมาะกับการใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ 2 ค่ะ กรรไกรค่ะ 3 เข็มหมุดนะคะ 4 หมอนเข็มค่ะ 5 ด้ายค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผ้านะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการซ่อมแซมเสื้อผ้าก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ขั้นตอนในการสอยซ่อนด้ายกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องสนเข็มก่อนนะคะ เนื่องจากคุณครูแก่แล้วนะคะ คุณครูจะมีตัวช่วยนะคะในการ สนเข็มนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนนะคะ ยังไม่รู้จักวิธีใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ มันจะ ช่วยเราได้อย่างไรนะคะ ให้เด็กๆนะคะ สอดปลาย เหล็กเล็กๆตรงนี้นะคะ เข้ามาตรงที่ รูเข็มนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำด้ายนะคะ สอดเข้าไปในห่วง ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ พับไว้แล้วก็ดึง เราก็สนเข็มได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราสนเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ กะประมาณ ขนาดความยาวของเส้นด้ายนะคะที่เราจะใช้นะคะ ขนาดความยาวของเส้นด้ายที่เราจะใช้นะคะลูกอย่าใช้ยาวมากนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ยาวมากๆเวลาที่เรากำลังทำการ ซ่อมแซมเสื้อผ้าหรือสอยซ่อนด้ายนะคะมันก็จะทำให้ ด้ายมันพันกันนะคะ ขนาดความยาวที่เราจะใช้ก็ อยู่ที่ประมาณไม้บรรทัดครึ่งนะคะหรือประมาณ 40-50 เซนนะคะเด็กๆตัดได้เลยนะคะ ตัดได้เลยจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการขมวดปมด้ายนะคะ เวลาเราจะขมวดปมด้ายนะคะเด็กๆจะต้องใช้นิ้ว อยู่2นิ้วก็คือมีนิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้นะคะให้เด็กๆจับด้าย ขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็พัน เข้าไป1รอบ2รอบนะคะถ้าเกิดเราพันหลายรอบปมด้ายของเราก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ สำหรับการสอยซ่อนด้ายนี้นะคะเราไม่ต้องการให้ปมด้ายมีขนาดใหญ่นะคะเราก็จะพันแค่1หรือ2รอบเท่านั้นนะคะพอเราพันรอบนิ้วชี้เรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะค่อยๆใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะลูกเลื่อน ด้ายเนี่ย ให้หลุดออกจาก นิ้วชี้ของเรานะคะ ในขณะที่มันเริ่มหลุดนะคะมันก็จะเริ่มพันกันเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ แล้วเราก็ใช้นิ้ว กลางบีบไว้นะคะแล้วก็ดึงเราก็จะเป็นการ ขมวดปมด้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเสร็จขั้นตอนของการสนเข็ม คุณครูลืมแนะนำไปนะคะว่า เราจะใช้ได้แค่เส้นเดียวนะคะและในขณะที่เด็กๆนะคะใช้ด้ายเส้นเดียวแบบนี้นะคะ มันจะหลุด เพราะว่าเด็กๆยังไม่เกิดความชำนาญคุณครูก็จะแนะนำนะคะให้เด็กๆนะคะสามารถมัดไว้ได้แต่ให้มัดแค่ครั้งเดียวนะคะ มัดด้านบนไว้นะคะตรงก้นเข็มของเรานะคะ มัดไว้ได้เลย แต่ให้มัดแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าปมตรงนี้ใหญ่นะคะมันก็จะทำให้เราเย็บยากขึ้นนะคะ ให้เรามัดไว้แค่ เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมผ้านะคะ ให้นักเรียนนะคะนำผ้าที่คุณครูเตรียมไว้ให้แล้วนะคะพับลงไป ครั้งที่1ประมาณ 1-2 เซนติเมตร ประมาณ2เซนนะคะ พับเสร็จ1รอบแล้วนะคะ ได้1รอบแล้วให้เด็กๆนะคะ พับลงไปอีก1ครั้งนะคะ นักเรียนก็จะได้ ผ้า ในลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆจะต้องพับลงไปกี่ครั้งคะ ครั้งที่1พับลงไปให้เรากะประมาณก็คือ2เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ให้พับลงไปอีก1ครั้งนะคะนักเรียนก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ ต่อไปนะคะถ้าเราพับแบบนี้เรียบร้อยแล้วเด็กๆจะ ซ่อมแซมเสื้อผ้าหรือเย็บผ้ายากไหมคะลูกมันก็จะยากนิดนึงเนาะต่อไปนะคะให้เด็กๆใช้เข็มหมุดนะคะในการกลัดผ้า3ชิ้นให้ติดกันไว้ก่อนนะคะ3ชิ้นคือชิ้นไหนบ้างนะคะอันนี้คือชิ้นล่าง1ชิ้นนะคะชิ้นที่เราพับเข้ามาแล้ว1ชิ้นและชิ้นบนอีก1ชิ้นนะคะให้เด็กๆนะคะ นำเข็ม หมุดนะคะ กลัดผ้าไว้ก่อนไม่ใช่กัดนะลูกกลัดนะคะอย่าไปกัดผ้านะคะลูก แบบนี้เนาะ ในขณะที่นักเรียนทำนะคะนักเรียนก็ต้องควรระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเข็มของเรามันแหลมนะคะมันอาจจะจิ้มมือเด็กๆ เราก็จะได้ผ้าในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมา เนาผ้าไว้ก่อนการเนาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูได้เลยนะคะ การเนาผ้าเราเนาเพื่ออะไรนะคะเราเนาเพื่อ ให้ผ้า3ชิ้น นี้ติดกันก่อนที่เราจะทำการซ่อมแซมนะคะถ้าเกิดว่า ผ้า3ชิ้นมันหลุดออกจากกันมันก็จะทำให้เรานั้นซ่อมแซมเสื้อผ้าได้ยากขึ้นนะคะดังนั้นเราจะต้องเนาไว้ก่อนนะคะ และในการเนานะคะก็สามารถทำได้อยู่2วิธีนะคะก็คือ 1. การเนาเท่ากัน 2. การเนาไม่เท่ากันนะคะในวันนี้นะคะคุณครูจะใช้วิธีการเนาที่ไม่เท่ากันนะคะก็คือเราก็จะแทงเข็มลงไปในผ้านะคะ แล้วเราก็ แทงขึ้นแทงลงแทงขึ้นแทงลงได้เลยนะคะ นี่เอาออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ดึง อย่างนี้นะคะนี่คือการเนาผ้านะคะ ค่อยๆดึงเข็ม หมุดที่เราปักไว้ออกไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะการเนาผ้านะคะ สำหรับการเนาผ้านะคะ เมื่อเราเนาเสร็จแล้วเราไม่ต้องจบด้ายนะคะลูก ให้เราตัดด้าย ออกได้เลยเพราะว่าเมื่อเราซ่อมแซมเสื้อผ้าเสร็จแล้วการเนาที่เราเนาไว้อยู่ตรงนี้นะคะเราจะต้องดึงออกนะคะ เราจะไม่ให้เห็นด้ายแบบนี้ เพราะการเนาของเราก็คือการทำให้ผ้า3ชิ้นติดกันเพื่อที่เราจะซ่อมแซมเสื้อผ้าได้สะดวกมากขึ้นเท่านั้นนะคะดังนั้นเราไม่ต้องขอดปมด้ายนะคะเราตัดได้เลย ชึบ ค่ะต่อไปนะคะเราก็มาเรียนรู้วิธีการ สอยซ่อนด้ายกันเลยนะคะ สำหรับการสอยซ่อนด้ายนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูขอแนะนำก่อนนะคะว่าอันนี้คุณครูจะขอเรียกว่า ผ้า ด้านล่างนะคะผ้าชิ้นด้านล่างนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงรอยพับของเรานะคะเขาเรียกว่ารอยสันทบนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เตรียมด้ายแล้วก็ขอดปมด้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็เริ่มได้เลยค่ะ เราจะแทงเข็มนะคะลงไป ในรอยสันทบนะคะ แทงเข้าไปเลยนะคะตรงกลางตรงนี้นะคะ เนี่ย แทงเข้าไปในรอยสันทบก่อนเลย เสร็จแล้วโผล่เข็มออกมา หลังจากนั้นให้เด็กๆนะคะสะกิดผ้าด้านล่างนะคะ สะกิดผ้าด้านล่าง คำว่าสะกิดก็คือเราจะใช้นะคะเข็มแทงลงไปในผ้าและเกี่ยวผ้าขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเกี่ยวผ้าขึ้นมาเยอะนะคะรอยด้ายมันจะโชว์เยอะมากนะคะมันจะไม่สวยนะคะ เราก็จะเกี่ยวผ้าขึ้นมานิดนึงนะคะ ดึงเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้ปลายเข็มแทงเข้าไปในรอยสันทบอีก1ครั้งนะคะโดยแทงใกล้ๆกับ ด้ายเส้นเดิมนะคะแทง ใกล้ๆกับด้ายเส้นเดิมเลยนะคะ พอแทงเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเข็มมันจะวิ่งอยู่ตรงรอยสันทบนะคะให้เด็กๆกะประมาณนะคะว่า เราจะให้เข็มเนี่ยโผล่ออกมาจากผ้า ประมาณ1เซนนะคะประมาณ1เซนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้เข็มโผล่ออกมาประมาณ1เซนเข็มโผล่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆก็สะกิดผ้าด้านล่างนะคะทำเหมือนเดิมเลยนะคะสะกิดผ้าด้านล่างเราจะสะกิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะแล้วก็ดึงเข็มขึ้นมานะคะหลังจากนั้นทำไงต่อคะ เราก็จะใช้เข็มนะคะจิ้มเข้าไปในรอยสันทบโดยให้ อยู่ในระยะ เดิมกับที่ รอยด้ายเส้นเดิมนะคะ พอเข็มเข้าไปอยู่ในสันทบเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆก็จะต้องกระประมาณเหมือนเดิมนะคะว่า ประมาณ1เซนแล้วเราก็จะโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ โผล่เข็มออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะสะกิดผ้าด้านล่างนะคะ สะกิดขึ้นมานิดเดียวนะคะ สะกิดผ้าด้านล่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วทำไงต่อคะ เราก็จะต้องใช้เข็มนะคะ แทงเข้าไปในรอยสันทบซึ่งจะต้องแทงให้ใกล้กับรอย ด้ายเส้นเดิมนะคะ พอแทงเข้าไปในรอยสันทบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆก็ กะประมาณนะคะว่ากี่เซนนะคะ1เซนนะคะแล้วเด็กๆก็โผล่ปลายเข็มออกมานะคะเราจะทำอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะขั้นตอนจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ พอ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้สอยซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะหรือเขาเรียกว่า สอยซ่อนด้ายนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะมารู้จักกับคำว่าจบด้ายนะคะเมื่อนักเรียนนะคะสอยมาเรียบร้อยนะคะนี่คือ ฝีด้ายนะคะ รอยด้ายที่คุณครูได้สอยมานะคะถ้าเกิดตรงนี้นะถ้านักเรียนนะคะสะกิดผ้าเยอะ มันก็จะโชว์ ตรงนี้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าการจบด้ายเราจะจบอย่างไรนะคะเมื่อนักเรียนทำมาจนสุดผ้าแล้วนะคะเราก็จะ สะกิดผ้าด้านล่างเหมือนเดิมนะคะสะกิดผ้าด้านล่าง ให้ปลายเข็มโผล่ไว้อย่างนี้นะคะให้ปลายเข็มโผล่ไว้เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ นำ เส้นด้ายนะคะให้เด็กๆนำเส้นด้าย มาม้วนใส่กับปลายเข็มนะคะสักประมาณ 2-3 รอบนะคะ1 2 3 แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะจับด้ายนะคะให้เป็น โค้งๆแบบนี้นะคะแล้วก็เอา ใส่ลงไปในปลายเข็มนะคะเสร็จแล้วก็จัดระเบียบนิดนึงนะคะป้องกัน ด้ายมันจะพันกันก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็ดึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในการขมวดปมด้ายนะคะถ้าเราเย็บผ้าเสร็จแล้วแล้วเราไม่ขมวดปมด้ายไว้แบบนี้นะคะก็จะทำให้ ด้ายที่เราเย็บไว้เนี่ยหลุดลุ่ย นะคะก็จะ ขาดไปอีกนะคะดังนั้นเมื่อเราซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วเราจะต้อง ขมวดปมด้ายไว้ด้วยนะคะเพื่อป้องกันด้ายขาดหลุดลุ่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดได้เลยค่ะ พอนักเรียนตัดด้ายออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้นะคะตรงที่ด้ายที่เราได้เนาไว้นะคะ ก็เราจะดึงออกนะคะ เราคุณครูบอกว่าไม่ให้เด็กๆมัด ปลายด้ายไม่ให้ขอดปมด้ายไว้ใช่ไหมคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆดึง ด้ายที่เราเนาไว้นะคะดึงออกแบบนี้ได้เลย ใช้มือจับตรง ปลายฝั่งที่เราขมวดปมด้ายไว้นะคะแล้วก็ดึงออกเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะคะ และรอย การสอยซ่อนด้ายของเรานะคะเห็นไหมคะเด็กๆจะเห็นว่ามันเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะคะรอยตรงนี้มันจะมาโชว์อยู่ด้านนอกอย่างเช่นถ้าเราซ่อมแซม ชาย เสื้อนะคะหรือตรงชายแขนเสื้อตรงนี้นะคะพอเราซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงด้ายที่โชว์ตรงนี้มันจะมา อยู่ตรงแขนเราตรงนี้ค่ะเด็กๆพอนึกภาพออกไหมคะ ดังนั้นทำไมคุณครูถึงเน้นย้ำนะคะว่าเราจะต้องสะกิดผ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ จะมีงานนะคะให้เด็กๆได้ทำส่งคุณครูนะคะซึ่งคุณครูได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขอแนะนำอุปกรณ์นะคะ นี่คือถุงอุปกรณ์ของคุณครูนะคะ ที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจะเขียนชื่อแล้วก็เลขที่ไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ในถุงนี้นะคะ จะเป็นถุงงานที่เด็กๆจะต้องทำส่งคุณครูนะคะ ซึ่ง ผ้านะคะจะมีอยู่1ชิ้นนะคะ จะมีผ้า1ชิ้น มีตะขอ รับนะคะ แล้วก็มี ตะขอเกี่ยวนะคะ แล้วก็มีกระดุม ซึ่งตะขอรับกับตะขอเกี่ยวนะคะ คุณครูจะทำคลิปตัวอย่างนะคะ แล้วก็ส่งไปให้นักเรียน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ได้ทำคลิปสอนการสอยซ่อนด้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้ผ้าที่คุณครูเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ทำ ไปก่อนนะคะ แล้วพอนักเรียนทำเสร็จนะคะ คุณครูจะปล่อยคลิปที่2ออกไปนะคะ โดยที่นักเรียนจะต้องนำตะขอรับ กับตะขอเกี่ยวที่คุณครูเตรียมให้นี้นะคะ เราจะเย็บลงไปใน ผ้าชิ้นเดิมที่เราทำแล้วนะคะ สมมตินี้ใช่ไหมคะ คุณครูเย็บไว้แล้วเนาะ ไอ้ตะขอรับตะขอเกี่ยวเนี่ย เด็กๆก็จะเอามาเย็บลง สองข้างฝั่งนี้นะคะ ข้างนึงเป็นตะขอรับ ข้างนึงเป็นตะขอเกี่ยวนะคะ มันก็จะสามารถ ลองเกี่ยวกันดูนะคะ มันก็จะเกี่ยวกันได้นะคะ และกระดุมจะมีอยู่2เม็ดนะคะ กระดุม คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เย็บส่งคุณครู2วิธีนะคะ ก็คือวิธีที่1นะคะ ก็ใช้กระดุม1เม็ดในการเย็บแบบขนานนะคะ ส่วนกระดุมเม็ดที่2เราก็จะเย็บแบบไขว้นะคะ ซึ่งงานในนี้นะคะ 30 คะแนน นักเรียนอย่าทำหาย เมื่อนักเรียนทำงานครบ3อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียน เอาชิ้นงานของนักเรียนเนี่ยใส่ถุงเข้าไปแล้วก็แม็กเหมือนอย่างที่คุณครูแม็กไว้ให้เด็กๆนะคะ แล้วส่งกลับมาที่คุณครูนะคะ คุณครูก็จะกรอกคะแนนให้นักเรียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำหายนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีอุปกรณ์ นักเรียนสามารถติดต่อขอรับอุปกรณ์ที่คุณครูนะคะ ถุงนี้นะคะ 30 คะแนน พยายามอย่าทำหายนะลูก เพราะในการติดต่องานของเราเนี่ย มันมีความยุ่งยากเนื่องจากใน ยุคนี้ก็คือโควิดนะลูกเนาะ ถ้าคุณครูจะนัดให้เด็กๆมารับเนี่ยมันก็เกิดความยุ่งยาก ดังนั้นเด็กๆจะต้อง เก็บให้เป็นระเบียบนะคะ ให้มีงานส่งกับคุณครูนะคะ ส่วนเข็มและด้ายนะคะ คุณครูคิดว่าในแต่ละบ้านเนี่ยในที่บ้านของเรานะคะ น่าจะมีนะคะ เพราะว่ามันเป็น อุปกรณ์ที่ ประจำบ้านอยู่แล้วนะคะ เด็กๆหาเข็มและด้ายนะคะ ที่จะมาทำงานส่งคุณครูเองนะคะ ส่วนอุปกรณ์พวกนี้คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ และเวลาที่นักเรียนทำนะคะ ให้ใช้ด้าย เป็นสีที่แตกต่างจากภาพไปเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณครู อยากเห็น รอยด้ายนะคะ เหมือนที่คุณครูทำให้เด็กๆดูเนี่ยนะคะ คุณครูจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ แต่ ถ้าเวลาเราไปซ่อมแซมเสื้อผ้าของเราจริงๆ เราจะต้องเลือก เส้นด้ายที่มีสีที่คล้ายกับผ้ามากที่สุดหรือสีเดียวกันนะคะ เพื่อที่มันจะไม่เห็นตรงนี้นะคะ แต่สำหรับที่นักเรียนจะส่งงานคุณครูนะคะ ให้นักเรียนเลือกด้ายสีเด่นๆเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าคุณครูจะให้คะแนนจากตรงนี้ด้วย คุณครูจะ ขอดูรอยฝีเย็บของเด็กๆนะคะ ว่าสวยเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือไม่นะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอจบ คลิปการสอนของสัปดาห์ที่ 2 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ